สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ออกมาทานอาหารนะคะ ตอนนี้ก็ ที่ร้านมีแค่2โต๊ะเท่านั้นนะคะ ดิฉันนั่งห่างมากๆค่ะกับอีกโต๊ะหนึ่งเกิน2เมตรแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะรีบทานแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำกระชายมาแล้วนะคะ ค่ะ ก็ร้านเขาก็ทำเป็นใส่ขวดค่ะ ขวดละ70นะคะ กระชายมันแพงเนาะกิโล200แต่ว่ามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ1ขวด อ๋อไม่ได้แถม1ขวด ขวดที่2 10 บาท คือที่เข้าร้านแบบนี้ตอนกลางวันเพราะว่า ร้านราคาค่อนข้างแพงแล้วก็ จะมีคนทานไม่มากนะคะ ค่ะก็ไม่ <laughs> อันนี้ไม่ต้องเลียนแบบดิฉันแล้วค่ะเพราะว่าดิฉันโสดนะคะค่ะก็เลยแบบก็เอาขอปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ แล้วก็อาหารนะคะอย่างที่บอกก็ต้องทานที่เป็นของร้อนเนาะค่ะที่เป็นสมุนไพรนะ ดิฉันก็ยัง เป็นต้มยำเห็ดน้ำใสมังสวิรัตินะคะ ค่ะกับข้าวเปล่านะคะ ค่ะ ก็สเปรย์แอลกอฮอล์นี้พกบ่อยๆเลยนะคะฉีดจนมือลอกก็ช่างมันค่ะ ออกกำลังกายนะคะค่ะใช้ภูมิต้านทานใครที่ฉีดวัคซีนแล้วก็โอเคค่ะถ้าไม่แพ้นะคะโชคดีมากค่ะถ้าแพ้ก็อาจจะนิดๆหน่อยๆเนาะ นี่ก็โอเคค่ะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ ทำจิตให้ใสทำใจให้สวยนะคะเขาเรียกหมุนธรรมจักรในตัวเองค่ะที่ดิฉันเรียนธรรมะกับท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาตสกุลท่านอาจารย์สอนธรรมะดิฉันนะคะแล้วก็ ก็จะมี ชมรมจิตจักรวาลก็จะมีเหรียญแต่นานแล้วนะคะตอนนี้ก็อาจจะหมดแล้วก็ได้นะคะค่ะ เหรียญองค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระพุทธเจ้าเหนือทรัพย์สินทั้งปวงนะคะด้านหลังก็จะเป็นท่านเทพเจ้าอัคคีฟินิกซ์เบิร์ดนะคะเอาไว้ทำน้ำทิพย์จากเหรียญศักดิ์สิทธิ์นะคะ อธิษฐานเองเลยค่ะ อธิษฐานด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์จากจิตมนุษย์ก็คือเรามีความศรัทธาในองค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระพุทธเจ้าเหนือทรัพย์สินทั้งปวงแล้วก็ มีความเขาเรียกว่าอารัศรัทธาในตัวท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาตสกุลด้วยคือถ้าใครได้เหรียญไปนะคะแล้วไม่มีความรักและศรัทธาใน พระเจ้าและท่านอาจารย์นะคะเหรียญก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะเพราะมันไม่เป็นสามเหลี่ยมมันไม่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ มันมีแต่ตัวเรานะแล้วเราก็ไม่ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า ไม่ศรัทธาในท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาตสกุลซึ่งท่านเป็นพระบุตรเอกเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญท่านได้ไปมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะบางคนทำแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ค่ะเพราะว่า ต้องมีความรักและความศรัทธา รักที่บริสุทธิ์เลยนะคะค่ะเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะถึงจะเกิดพลัง ที่ศักดิ์สิทธิ์น้ำก็จะศักดิ์สิทธิ์นะคะโดยที่ไม่ต้องส่งไปให้ท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาตสกุลท่านปลุกเสกเลยนะคะอันนี้ดิฉันก็ทำมาตลอดตั้งแต่โควิดระบาดแล้วนะคะ ระบาดมาตั้งแต่เมืองไทยยังไม่ระบาดรุนแรงค่ะ แล้วก็ท่านก็ให้ทานสมุนไพรออกกำลังกายวันละ30 นาทีเอาตัวไปผึ่งแดดอาบแดดบ้างนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินะคะทานอาหารปรุงสุกนะคะ ค่ะแล้วก็ทานนั่งทานคนเดียวค่ะไม่อยู่ร่วมกันเป็นหมู่มากๆค่ะรีบทานเดี๋ยวจะรีบทานแล้วจะได้รีบสวมแมสนะคะเพราะว่าอันตราย เพราะว่าตาหูจมูกปากลิ้นกายสัมผัสเลยถูกเปิดหมดแล้วค่ะถ้าเป็นห้องแอร์อย่างที่บอกนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าถ้าเขาจะเข้าไปได้ตัวสองตัวถ้า เราเป็นคนจิตใสใจสวยนะคะแล้วเลือดเราไม่ได้ทานเลือดเนื้อของสัตว์นะคะหรือใครที่ทานน้อยเนี่ยก็ประจุลบเลือดจะมีประจุลบน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาเข้าไป จับกินยังไม่ทันแบ่งตัวก็ออกไปแล้วค่ะเพราะมีอะไรให้กินนะคะหรือบางคน เลือดมีประจุบวกเยอะนะคะก็เข้าไปแล้ว ไวรัสอาจจะเข้าไปค่ะเข้าไปไม่มีอะไรให้จับกินเขาก็ออกมาเพราะไวรัสมีประจุบวกนะคะบวกกับบวกก็ไม่ทำอะไรกันอยู่แล้วถ้าเลือดเราเป็นบวกมากนะคะค่ะอันนี้เป็นอนุตตรธรรมนะคะค่ะซึ่งเป็นความจริงระดับสูงสุดซึ่งพระผู้เป็นเจ้าองค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณเท่านั้นที่จะรู้ความจริงนี้แล้วทรงสื่อผ่านพระบุตรเอกก็คือท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาตัสกุลนะคะที่เป็นอาจารย์สอนธรรมะดิฉันค่ะค่ะก็ ผู้ใดเชื่อก็ ดิฉันกล่าวความจริงตามที่ท่านอนุตตรธรรมจารย์ปริญญาตัสกุลท่านได้สอนไว้สื่อสอนไว้นะคะค่ะแต่ถ้าใดไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะค่ะ ก็เท่านี้ค่ะดิฉันบังคับใครไม่ได้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ